อยู่บนต้นน่ะไม่พลือ
มัน
ถึงเอามาเลย
เออ
ถึงเอามาก็ไฟ
มัน
ไม่เปียก ไม่เปียกก็ไม่เปียกก็ไม่ก็ไฟกินแล้วเนาะ ทุกคนครับ ถ้าฝนตกแบบนี้นะครับ พี่น้องมันนิเนี่ยเขาจะก่อฟืนก่อไฟกันอย่างไร มันมีไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่าไม้สาย แล้วพี่น้องมันนิเนี่ยนะครับเขาเอาไม้สายเนี่ยมาก่อไฟ ซึ่งเปียกฝนก็สามารถก่อติด ไม้สายจะเป็นยังไงใครรู้จักบ้าง ในคลิปนี้ลองมาฟังเท่าไข่เล่าให้เราฟังดูครับ ว่าไม้สายเป็นยังไง แล้วทำไมมันถึงเอามาก่อไฟได้ ตามไปดูกันครับ ตกเลยไม่ฟื้นเปียกพอนี่ก็ไฟมือติดล่ะ
ติด
ฮะ
ติด
ไม้นี้ไม้นี้ก็ติดเด้อ
เออไม่ใช่ติด
ก็อยากไม้ซ้ายเออนี่
เออ
ทุกน้ำก็ไม่ไม่เผื่อ
มัน
โอ้มันเป็นไม้เหมือนกันเนาะ
เป็นไม้กัน อันนี้มันติดเร็วเลยนี่ก็ขอบอกขอคน
อ๋อนี่ก็อยากไม้ซ้าย
ไม่ใช่หรือกินลูกนะ
ไม้ซ้ายเดี๋ยวว่ากินลูก
มัน
โอ้ต้นซ้ายเหรอเนาะ
นั่นตัวใช่ตัวนั้น
ลูกมันยังไม่
มันมีอะไรอย่าก้อนยังลูกนี่ไม่มีลูก
เออลูกมันกินร้อยเหรอซ้ายเนาะ
มัน
ซ้ายเดี๋ยวมันลำไยคริสตันนั่นหน่อยวะ
มัน
เดี๋ยวมันลูกลำไยคริสตันนั่นกินร้อยเลย
เออมันมัน เออ มัน อันนั้นไอ้นู้มันก็แบบกัน
เออ
ไอ้นี่เล็กกัน
แต่ว่าไม้มันเอามาก็ไฟพนีถึงว่าเปียกก็ก็ติดอ่ะ
ติดติดติด
โอ้ร้อยแล้วเนาะนี่ว่าเช้าต้มต้มน้ำร้อนไม่ไฟนี่แหละเนาะ
มัน
กินกาแฟ
ติดแกร
ตอนนี้กาแฟเลยกาแฟส่งหรือกาแฟเลย
แกช่อง
กาแฟส่ง
นี่ช่องนี้
อันตรายมากเลยกาแฟส่ง
ฮะ
กินกาแฟดำเลย
มันไม่มี
อย่ากินกาแฟฮะ
ไม่มี
เออกาแฟส่งนี่อันตรายเลยแต่เดียวอันตรายมากเลยตัวเนาะ
ฮะไม่มีเลยโตมาจากวันลุงเด้า
เออ มันพลาดรู้มันเวลามันเจอเนาะ
มัน
แค่โค้งตรงไหนอ่ะ
ไอ้โกงนี้จะพอมาจากเรือรีสอร์ทที่นั่นก็ไอ้ก็ไอ้ตุ้มมัน
อืมอืม
ก็จะรุ่นนะ
อ๋อดีดีสปีดอุ้ม
มัน
ปีจารุนอ๋อไม่ไกลนะ
ไอ้พวกปัดลุงแล้วก็ก็โทรบอกไอ้ไอ้เพี้ยนนั่นก็โทรบอกว่าไอ้พวกนั้นไปนอนโรงพยาบาลกันไอ้พวกฐานนู้น
เถาเพียนโทรมาเออโทรมาข้างเต้นเออโทรมาข้างเคย
มัน ดูดูดู
โทรมาฐานูเต้นไม่ตัวรับละเนาะ
มัน
เออ
เพราะว่าพวกนี้ว่ากูไม่รู้ว่าเขาเขาไปหาหมูดินในตารางนั้น
เออเออ
ลุงก็ไปรับกังไอ้เต้ชมราคาซะ
โอ้
แกถึงบ้านนี่แกไปให้ให้โกงตรงนั้นนั้น
อืม
ว่าน่าว่าเจ็บนะแกไอ้คนนึงนอนโรงพยาบาลไล่คนกันแต่ว่าเด็กกันกัน
อืมหลายคนเนาะ
เอออ๋อนึกว่าเราไม่ใช่โรควันนี้โทรบอกว่า
อยู่โรงพยาบาลไหนล่ะ
อย่ากูก็ไม่ไม่บอกที่แล้ววัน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 มานั่งวันนั้น
เออหน้าโรงพยาบาลมานั่งอยู่ไม่เบื้อหลุงกอบด้วยเลยโทรถามหลุงกอบเลย ไอ้นั่นน่ะชายกี่หุ่น
อันสองคน
สองหุ่น
สี่คน
ฮะ
สี่คนเออ
สี่หุ่นถึงลูก
รู้
อ๋อไม้โบกนั่นชายสี่หุ่นเนาะ
มันอันนั้นก็เอามาเปลี่ยนไหม
เอออันนี้อันนี้เป็นไม้
มัน
จงจงไหมเอ่ยจงไหม
จ้องอยู่คือเด็ก
เออนุยนุยไม่ทำนุยนุยบ่ทำเป็นทำนุยนุยล่ะ
อันนี้ก็ง่ายทำง่าย
ฮะ
อันนี้แต่แย่แย่นักตอนนี้มันเบา
อ๋อไอ้นี่มันเบา
เออ
ไอ้นี่ไว้ใส่ของยี่ทีแล้วเนาะ
มัน
จงจงเลยเนาะ
จัง
ฮะทำเองทำได้เลยเคยทำทำได้เลยทำได้เลย
Tươi
เคยทำจนทำเองกันน่ะ
tu làm làmทำไม
ยาทำเออ
เออ
โอ้ยาทำเก่งเนาะขี้น้อยส่งน้อย
ช่วยช่วย
เก่งจริงอย่างจ้องเนี่ยก็คืออุปกรณ์นะครับ เป็นกระเป๋าสำหรับที่พกพาในการเดินทางนะครับทำจากเตยตัวเนี้ยครับไอ้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เตยทะเลนะครับ แต่เป็นเตยเตยป่าเตยเขาเรียกว่าจ้องเมื่อกี้เมื่อกี้นะครับ ที่เราได้เห็นไปเมื่อกี้นี่เขาเก็บมาเพื่อที่จะทำจ้อง เป็นลูกไม้นะครับ ที่เด็กๆมันนี้เขาทำไว้สำหรับแขวนคอ เป็นเครื่องประดับสำหรับพวกเขานะครับ ผมเห็นตกอยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวจะแขวนไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อว่า เขาจะได้มาเก็บกลับไปไอ้นี่ของไก่นี่ไอ้นี่ของไก่ทุ่งของไก่นี่ของไก่นี่นี่อะไรนี่ลูกอะไรนี่ฮะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักนี่ของไก่ล่ะ
ไม่รู้จักนะ
อะไรของทุ่งอะไรเลยนั่นของทุ่งถือนี่อะไรนั่นแหละนี่อะไรนี่เคี้ยวไรทุ่ง
Kiểu
เคี้ยวหมู
เออมาถึงแย่งไง
อืมเอาเควนโกแต่ที่ลูกอะไรทุ่ง
ไม่รู
ไม่ใช่
้
อืมของเคยเหรอ
ไม่รู้
ไปโรงเรียนมั้งวันนี้
เคยไป
ไม่ฮะ
ไปแล้ววันชุกร์
ไปเลยวันศุกร์เออ
ทั้งทั้งหมดเร็วไป
เหมาขนมมาดิเหมาขนมมาดิ.